น้ำตามตลาด
อะไรนะ
ไปอาบน้ำตามตลาด น้ำเย็นเย็น
เอ ออาบน้ำตามตลาดน้ำเย็นๆ อีหลาไปอาบอยู่เทิงรถบ้านยากันเลยตัวลูกหรือพระหรือว่าไปกับยาด่วนอยู่
ค่ะ อะไรนะ
หนูไปกับยาด่วนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออนั่นแหละก็ไปอาบตลาดนั่นแหละไป ให้ดูหน้าให้ชื่นใจหน่อย <laughs> บอไปนอนมื้อนี้บอไปนอนนั่นรีสอร์ทน้ำมูเพิ่นมานอนอยู่รถบ้าน
หนูอยากไปเที่ยวพัทยาน้อย
อะไรนะ
หนูอยากไปเที่ยวพัทยาน้อย
ไปไหมล่ะพรุ่งนี้
ไปไหมล่ะคะ
เอาอีกละ
ไปไหม
หาเรื่องแล้วกูบัด <laughs> มันไกลนะลูก70 กิโลเลยนะ
ไปค่ะไปค่ะ อยากไปมาก
ตายแล้วกู
หนูรอเวลานี้มานานมาก
เฮ้ยมันรอบมานานอย่างมาสุปียังมีหนามาวันรอบเวลามานานอยู่
มาทุกปีแต่ว่ามันได้เล่นแค่ครั้งเดียว
เอากะสิเล่นยังดูเท
เอาก็เล่นครั้งที่สองเลยค่ะย่า
หนูได้เล่นกี่ครั้งแล้ว
หนึ่ง หนูได้เล่นแค่หนึ่งครั้งค่ะพัทยาน้อย
อย่าว่า
หนูมาเล่นตอน
อย่าว่า
ที่เราเล่นที่ไหนนี่แหละไกลๆ
เขาไปเล่นที่พี่บูลนี่ พี่บูลบางสาหารแล้วเราก็ไปเล่นที่ไปกับพ่อหนูด้วยใช่ไหม
ค่ะ แล้วเราก็ไปเล่นอันนั้นน่ะเรืออะไรไม่รู้
เห็น สปีดโบ๊ท
สปีดโบ๊ท
โดดน้ำตามมาตี
เปิดน้ำตั้มๆเล่นกับพี่ไนท์
โอ้ยน้องมาเมื่อยจ้ะเนาะ หาเรื่องให้เจ้าของแล้วเนาะ <laughs> ดูดิ ฉันหาเรื่องให้เจ้าของแล้ว
คุณย่าพูดเองนะคะ
เราจะไปเหรอเราจะมาอุบลอีกอยู่นะ
ไปค่ะ
โอ้ยสู
พรุ่งนี้เราเล่นที่ไหนคะ
พวกเราเรียนอยู่สุรินทร์
สุรินทร์
เขาต้องกลับไปศรีสะเกษ ศรีสะเกษ งั้นต้องบอกพ่อบอยพาไป เราต้องไปบอกพ่อบอยนะพ่อบอยขับรถไปไหม พรุ่งนี้เราไปนอนพัทยาน้อยกันหน่อย หลานอ้อนแล้ว <laughs> ผู้ใดมาขอกับประตูปอกๆอยู่ เห็นบออายังเห็ดได้เลยเนาะลูกเนาะคนอื่นทำไมเขาเพื่อนจะไปทำไม่ได้ใช่ไหม
อะไรคะ
ไปอาบน้ำตลาดยังอาบได้เลยใช่ไหมลูก
น้ำวัดก็เคยแล้วค่ะ
อะไรนะลูก
น้ำวัดก็เคยมาแล้วค่ะ
นั่นไงเห็นไหม
ป่าช้าก็เคยมาแล้วค่ะ
นี่ล่ะลูกมาล่ำแท้ต้องเป็นจังซี่เนาะลูกเนาะ อย่ามักจังซี่อย่ามักหนูเป็นจังซี่ล่ะ มักอีหล่ะเก่ง ดีละลูกมันต้องฝึกเป็นทุกอย่าง
น้ำไม่มีก็ไม่อาบค่ะ
คุณย่าอ้อยบอกว่าคิดถึงจังเลยไม่อยากกลับนั่งคอยขึ้นเครื่องอยู่แอร์พอร์ตแล้วคุณย่าอ้อยว่างี้เห็นไหม
คิดถึงคุณย่าอ้อยนะคะ
เดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยนะคะคุณย่า
นะคะหลานบอกเดินทางปลอดภัยพูดอะไรล่ะเอา
FC เพิ่นเอากล้วยมาให้เครือหนึ่ง
เพิ่นว่าเป็นลิงบ่
อ้าวเพิ่นว่าเป็นลิงเพิ่นเลยเอามาให้
เพิ่นว่าเป็นลิงน้อยบ่ ฝรั่งแยกจะมาอยู่อย่างนี้แล้วเนาะหนูเนาะ มันถึงได้
มายาเพิ่นว่าเป็นลิงแท้เพิ่นเลยเอามาให้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้าเบิ่งคู่มือนะยูทูบ
ที่โอ้ขอบคุณหลายๆที่
แม่มาเทศกาลมื้อนี้นี่ อู้
เนี่ย
แต่อัน
แม่มาตรการแม่บ่เสือมาฝากจากตัวนะ
เอาหยังก็มาฝากเอาเสือบ่เอา
เสือ
มาเอากล้วยมาฝากก็อาย
ได้ยินแต่ซื้อมาสวนเสือตะการเนาะ
เพิ่นนั่นว่าลิงน้อย แม่กล้วยมาฝากจ้า
มารีบกินกล้วย แมวสั้นเสาไว้นี่
แม่มาลูก ก็อายเนี่ย ยายเบิ่งหลานผู้มือเนี่ยยายเบิ่งยูทูบอู้จะหักหลาย
นี่
มาไปไงวะมาถ่ายรูปไปเนี่ย กินกล้วยมันเสีย
นี่เอา
ถ้ากันกินแบบกล้วย
เออ
เข้าใจว่า
ฟ้าดี
เอากล้วยมาให้กินแบบ
ไล่สด เอาว่างนี่เลยครับแม่น้องอยู่นี่ละ เอาสั้นไปเสานี่ละ นะครับขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณหลายๆ
เนี่ยนะคะ งามหลายงามหลาย
<laughs>
มากเบิ่งเบิ่งอยู่ในยูทูบเบิ่งหลาย
ครับ
รถเป็นจังฟังกันละมือ จ้าแม่มาแต่ตะการแต่อำเภอตะการ
อีล่ะบอกพี่น้องนะลูก
ก็บ่เห็นไม่น้องแถวนั่นเด้อ
มื้อนี้พอกันที่ตลาดเจริญศรีอุบล
วันนี้พ้อกันอยู่ตลาดเจริญศรีอุบลเด้อค่ะ
แม่หูกันแม่หูแม่ถึงมาเบิ่งได้จับเมื่อขึ้นมาไกลหลาย แม่เมื่อได้หลานเด้อ แม่ได้น้อย ใช่ครับเวลา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อะไรครับ มีวันที่23อยู่อำเภอศรีเมืองใหม่
ใช่อยู่ไหน
อำเภอที่ว่าการอำเภอศรีเมืองใหม่
บ่อยู่ตรงไหน
ที่ว่าการ
เรื่องการเลย
ครับ งานที่ว่าการศรีเมืองใหม่
ใส่เฮาอยู่
ครับ จังไปได้แม่เด้อครับ ดูลำเมีย มาต้องมาเลี้ยงเบิ่งกูเลย กูซ้อมสุอยู่ <laughs> ซุมหาตัว กูจะมาแก้จออัน กองไฟทานจอเจเลตเจเลตมาดิแม่ ไล่เบิดตัว แต่เขาจะเอาบ่หันคือด้วยความสมัครใจ ถามมาอยู่นะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเด้อเมื่อนี้พี่น้องครับมาพอกันอยู่ตลาดเจริญศรีอุบลครับ <coughs> เรื่องความ <coughs> ซนเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของเด็กอยู่แล้วนะครับ มันเป็นเรื่องปกติของเด็กน้อยนะครับผู้ใดเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานที่เข้าใจดี นะครับ เราหอดเวลานอนมันเขาก็นอนกัน นะครับเขาก็นอนปกติอยู่แล้ว ฮะ23เมื่ออื่นเมื่อเฮือนี่ เมื่อเฮือนี่ อีหอบ้านอาบน้ำ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ นี่ครับ กำลังจัดกำลังแจง โอ้บักซอ <coughs> กูกำลังสิว่าเอา กูกำลังสิว่ามึงคือบ่เปลี่ยนไฟซอยเขาซะดอก ลืมไปว่ามึงไงแผนกแล้วสวัสดีครับ นี่ครับ เอียงก่อนว่าก่อน ว่าก่อน ยังอ่ะ
เมนูจะอย่างนี้จังนี้เด้อ
เป็นยัง
ข้าวว่าจะเป็นแม่แรงไหมจะหนี
<laughs> จะเป็นว่ากูไปทัวร์เนาะ
ใส่นี่แหม่
บ่ตกบ่ตกแค่ไหนก็บ่ตก เมฆก้อนนี้พาดก็คือเบิด
คอยบอกให้โต๊ะ
อีหลี
อย่าลืมโต๊ะคอยคอยจะบ่มีอันว่างของ
เอาเธอก็มาสิไปซื้อกัน จักแล้ว เอาใส่หยังมา
เอาไปรถบัสนี่เจ้าคนจะไปซื้อจังไหน
จักแล้ว
บ่เคยจอดบ่เคยลงจะเห็นเซเว่นตะเกีย
เป็นหยังคือบ่ลง
เขาบ่พาจอด
อยู่รถบักแพ้บ่
บ่พาจอดจักเทีย
อยู่รถบักแพ้ติ
จอดอย่างเดียว
อยู่รถบักแพ้บ่
เออ
จอดยัง
จอดดีไฮโล จอดมองเดียวนั่นล่ะ
โอ้ยคุณนายให้
นั่งรถตายไปกระส่วนคนดิไฮโลสันเนาะ
เออ
ซ่อมรถอยู่บ่ได้อะไร
เรียบร้อย
บอกจอดเซเว่นบ่พาบ่ค่อยลงเซเว่นจักเทีย เดี๋ยวออกงานมาเขาบอกว่าเห็นเซเว่นจักเทียอยู่เนาะหน้าตาเป็นจังได๋
ก็ดีตอนบ่ได้เปียงเงินเปียงคำแหม
เงินหลายอยากระบายออกไหม
มี
เงินหลายเนาะ
จะเป็นเว้าเชิดเนาะ
เมื่อคืนนี่เขาก็บ้านเขาก็โอนตัดวิกตัดอย่างให้ได้ล่ะ
ผู้ใดโอน
เอาว่าโยตัว
เขาขึ้นว่าบ่
ไม่ได้คือว่าเลยอีหลีนี่นะเขาโอนเงินให้เราแหมเมื่อคืนก็เลย
ตี เอาคือว่าดีแท้
เดี๋ยวเจ้าต้องพาโอนคอยอยู่นี่
ฉันบ่ได้เงินน้ำมูเนาะ
เอา วางสันติ
อีหลี
ว่าเขาจะได้หนาลายอีกแล้วบอก
ฉันบ่ได้เงินน้ำมูอยู่
เข้าน้ำบนอ่ะ เอาฟังข้างหลังทำที่เพิ่นบ่หลับบ่ฟังข้างหลังนะ ฟังข้างหลังนี่แหมฟังตรงข้าม เพิ่นบ่หลับบ่ถาม
มาเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นมื้ออื่น <laughs> มื้อแลงเจอกันครับ อยู่ตลาดเจริญศรีอุบลราชธานี มื้อแลงพอกันเด้อ แล้วผู้ใดมาบ่ได้อย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับ นุปักลิงก์ปักหมุดให้แล้วนะครับ เข้ากลุ่มเบิ่งย้อนหลังได้พร้อมครับ3 วันนะครับไลฟ์วันที่ 20 21 22 นะครับ 20 21 คือวันนี้ แล้วก็ 22 ก็คือพรุ่งนี้นะครับ ที่สำโรงทาบนะครับมื้อนี้นะครับ มาเบิ่งความม่วนความซื่นของพี่น้องชาวอุบล นะครับ มาเบิ่งหน้าเวที ม่วนซื่นฮอเซลของบ้านลุงโตงบ้านลุงโตงตัว <coughs> นะครับ มาเบิ่งความ <coughs> ม่วนของพี่น้องบ้านลุงโตงครับ พี่น้องบ้านลุงโตงครับ เจอกันอุบลราชธานีครับ คนอุบลเขาเลาะคุ้มทุกรอบโอ้ยดีดีดีหลายดีหลายนะครับ เจอกัน เมี่ยง ผู้ใด
น้องแนน
โอ้ยบักหามือ เวทีใกล้เสร็จแล้วนะครับตอนนี้มีแต่งานเบื้องหลัง บอสครับถ้าเข้ากลุ่มวันนี้ดูย้อนหลังวันที่20ได้ครับได้เบื้องได้ครับ ดูได้อยู่แล้ว ครับ ดูได้อยู่แล้ว สมรัก <coughs> สมรัก สเตนี่ได้ดึงบ่นี่ ได้ดึงมัน แม่นบ่ มันคือเป็นปิวแวแวคือยังบ่ได้มันคือยังมันบ่ตึงซั่น เด้ ฮะ เต้ มันคือปิวแวแวคือยังมัน บ่ได้ดึงนี่ยังซั่น มีแต่อยู่นี่มีแต่รอยวัยรุ่นนะครับเฮ็ดเวียก เห็นบ่ คอนวอยหนูมีแต่รอยวัยรุ่นนี่ <coughs> เอาเงินมา เอาเงินมาสิซื้อให้บักดำ <coughs> เอาเงินมากูสิซื้อให้ <coughs> คอนวอยต้องถอดเสื้อจ้า คอนวอยต้องถอดเสื้อ เขาเห็นเวียอยู่ คือเปลี่ยนดาวดาวแต่ว่าลูก เบิ่งออกน้อยๆค่อย น้องอาร์ต บักแม็ก มึงมานี่ดู ผู้ใดบอกมึง ผู้ใดบอกมึงลากกองไฟผ่านจอแบบนั้น ฮะอย่าเฮ็ดอีกจักเสียเด้อ ห่วย มันก็ไล่เบิดต้นสิธนาหาเงินมาซื้อไม่ติเท่า <coughs> นี่ครับ โอ้เดี๋ยวให้เบิ่งร้านเลยครับ <coughs> นี่ครับ โอ้ยบรรยากาศดีไว้เมืองอุบลนี่นะครับนี่ บรรยากาศดีครับอุบลราชธานี FC พ่อจ๋าลูกจ๋าครับขอบคุณหลายๆครับ พี่น้อง น่ารักบ่ ไทเกอร์ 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 <laughs> นี่หน่อยมาจากไอ นี่ครับตลาดอุบลครับ มานะครับเจอกันคืนนี้ <coughs> ยายหนิงแฟนเพจ ยายหนิงแฟนเพจขอบคุณยายหนิงแฟนเพจ ยายหนิง ยายหนิงแฟนเพจมันเป็นน้ำพวกเจ้านั่นแหละ ตั้งแต่มือบ้านสาวอ้อยแล้วสวัสดีครับ ตั้งแต่มือบ้านสาวอ้อยแล้วที่คอยเสียงแหบ เจ้าโลบามันเป็นน้ำพวกเจ้า <coughs> นะครับ เจอกันเจอกันนะครับ <coughs> ฝนจะตกเด้อบ่ตก ฟ้าแจกจากปางอยู่มือเจ้าเบิ่งเอาหยังมาตกข่อยถามดู ข่อยถามดูเอาหยังมาตก มีแต่มันสิคำซื่อๆแล้วนี่บ่มีเมฆแล้วครับ เอาหยังมาตกอยู่หั่นนี่ <coughs> เจอกันครับอุบลราชธานี ตลาดเจริญศรีครับพี่น้องมีความภาคภูมิใจ <laughs> หนูสิเว้าสู่ฟัง <coughs> หนูเอาสู่ฟังว่าหนูมีความภาคภูมิใจว่า หนูได้มาเล่นตลาด